ขันแบบนี้นะครับ มันก็ล็อกได้อยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ
ปรับไปที่โหมดสกัดนะครับค้อนเนี่ย มันจะทุ่นแรงเราได้นะครับเนี่ยนะ
สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อหรือว่าติดตั้งตอกสายดินหรือว่าสายกราวด์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่สายดินนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคเป็นลักษณะสายสีเขียวนั่นเอง ซึ่งตามมาตรฐานทางการไฟฟ้านะครับ การตอกสายดิน การใช้สายดินสายสีเขียวเนี่ย สำหรับตู้คอน sumer นะครับจะใช้สายขนาดเบอร์ 10 นะครับท่านผู้ชมนี่นะ ขนาดสายต้องเป็นสาย THW ทองแดงนะครับ ขนาด1x10 ก็คือสายเดียวนั่นเองนะครับ เป็นสายเบอร์ 10 นี่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นสายเบอร์ 10 ท่านผู้ชมก็ดูตรงนี้เลย ตรงสายไฟนะครับ มันจะมีตัวหนังสือนะครับ และมันจะมีไล่ไปนะครับ มันจะมีคำว่า1x10 นะครับ โอเค อันนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ ตัวหนังสือมันเล็ก โอเคนะครับ ให้ดูตรงนี้เลย ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือว่า 1 แล้วนะครับ ก็คือสายกราวด์หรือว่าสายดินนั่นเอง อันดับที่ 2 ก็คือแท่งกราวด์หรือว่าหลักดินนะครับท่านผู้ชมนี่ แท่งกราวด์หรือว่าหลักดินนะครับ ตามมาตรฐานของการไฟฟ้าก็คือว่าบังคับให้ใช้ขนาดความยาวที่2เมตร40 หรือว่า 2.4 เมตรนั่นเองนะครับโอเคนะครับนี่เป็นแท่งกราวด์นะครับทองแดงนะครับ และ อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ ตัวยึดนะครับนี่เป็นแคลมที่สำหรับยึดไอ้สายกับแท่งกราวด์หรือว่าหลักดินเนี่ยนะครับเขาจะแถมมาให้เลยแบบนี้นะครับผมแต่ว่าตรงนี้นะครับมันมีเทคนิควิธีการต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม ครับผมก็โอเคนะครับ นี่ก็เป็นแคลมของหลักดินที่เขาแถมมาให้นะครับ นี่มันจะใช้น็อตเบอร์ 14 นะครับ หัวน็อตเบอร์ 14 ขันออกมาเลยนะครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีการต่อนะครับ มีเทคนิคง่ายๆนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม ทีนี้ก็มาดูนะครับ นี่นะครับวิธีการต่อนะครับ เนี่ยเราใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผมนี่นะเราก็เอาสายไฟมาสายไฟของเราเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่นะครับ บางคนนะครับที่ยังไม่รู้นะครับ เอาสายไฟใส่ตรงนี้นะครับนี่มันไม่ใช่นะครับผมนี่นะก็ขันเข้านั่นเองนี่นะครับเห็นไหม เอาสายไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ขันอัดแน่น นี่ ขันน็อต นี่นะครับที่เห็นนะครับบางครั้งบางคนขันแบบนี้นะครับ มันก็ล็อกได้อยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ถูกต้องนะครับผมนี่นะท่านผู้ชมสังเกตนะครับไอ้ตรงน็อตที่ขันยึดกับสายไฟนะครับนี่นะเห็นไหมและอีกอย่างมันมีโอกาสหลุดท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับนี่นะ ดูตรงนี้นะครับนี่ ดูตรงนี้นะครับ มันมีโอกาสหลุดไปนะเพราะมันเป็นช่องว่างนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชม วิธีการก็คือว่าเอาสายนะไม่ควรอยู่ด้านบน ต้องเอาสายไฟนะครับใส่ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ผมทำให้ดูนะครับผม ปึ๊บ ต้องเอาสายไฟนะครับใส่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชม นี่ มันจะไม่มีโอกาสหลุดนั่นเองนะครับให้ใส่ด้านนี้นะครับผมนี่นะปึ๊บใส่ด้านล่างเลย นี่ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็ขันน็อตอัด ดูนะครับ อันนี้เป็น เบื้องต้นก่อนนะครับปึ๊บ นี่ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ไอตัวเมื่อเราขันน็อตเนี่ยไอแท่งกราวเนี่ยมันจะอัดกับไอตัวสายไฟนะครับกับแคมนะครับมันจะทำให้แน่นนะครับผมโอเคนะเห็นไหม มันจะทำให้แน่นนั่นเองถ้าเอาไว้ด้านบนมีโอกาสหลุดนะครับเอาไว้ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมมันโดนหนีบมันก็จะแน่นนะครับผม ก็ประมาณนี้นั่นเอง ตรงนี้นะครับ ไอ้แคมตัวนี้นะท่านผู้ชมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าจะเอาแบบว่า ให้แบบว่ามันต่อได้สนิทและดีกว่านี้นะครับซึ่งแคมตัวนี้มันแถมมานั่นเอง เราไม่ต้องใช้นะครับแคมตัวนี้ให้ซื้อตัวใหม่มานะครับท่านผู้ชมนะครับจะดีกว่านี้นะครับดูนะ นี่ แคมตัวนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นแคมทองเหลืองนะครับมีน็อต2ตัวขันนะครับนี่ อันนี้เป็นแคมทองเหลือง นะครับ ปึ๊บ นี่เป็นแคมทองเหลืองแล้วเราก็ใส่แท่งกาวลงไปเห็นไหมครับ เวลาขันน็อตเนี่ยมันจะขันล็อกได้ดีมากแน่นมากนะครับมันจะอัดได้ดีมากนั่นเองนะครับนี่นะ เห็นไหม นี่เป็นแคมทองเหลืองนะครับอีกอย่างหนึ่งไอ้แคมทองเหลืองนะครับทนต่อการผุกร่อนนะครับผม ไม่เป็นสนิมไม่อะไรด้วยนะครับแต่แคมตัวนี้นะครับมันเป็น แคมทองแดงแต่ว่ามีส่วนผสมของทองแดงน้อยมากนะครับนี่เขาแถมมานั่นเองแต่ตัวนี้นะครับซื้อเพิ่มตัวละประมาณไม่เกิน50 บาทนะครับแคมตัวนี้นี่เห็นไหมแต่ปัญหาก็คือว่าแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับแคมตัวนี้ ท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหม มันจะฟิตพอดีกับแคมตัวนี้เลยนะครับนี่นะเวลาเราอัดเนี่ยคือมันจะไม่ลงสนิทตรงนี้นะครับนี่แหละ ผมก็จะนำมา modify อีกนิดหน่อยนะครับโดยการใช้ตะไบ นี่นะครับขัดตรงนี้ให้ร่องมันกว้างขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมเนี่ยมันฟิตพอดีเลย นี่นะครับ โอเคครับผู้ชมนี่นะเราก็ขันน็อตแคมตัวทองเหลืองนี่ออกมาเลยนะครับนี่นะ นี่ หมุนออกมาเลยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะครับแต่ว่าผมทำแล้วตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ดีนี่นะครับก็ถอดน็อตออกเลยนะครับผมนี่ ร่องตรงนี้นะครับ ขอบตรงนี้นิดเดียวนะครับเราแต่งใช้ตะไบแต่งนะครับทั้งสองทั้งสี่อันเลยนะครับนี่นะ ทองเหลืองนี่ก็ตะไบง่ายนะครับมัน ไม่แข็งนะครับผม นี่ นะครับนี่เห็นไหมนิดนึง นะครับ ตรงนี้มันจะสโลปลงหน่อยหนึ่ง โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวมาลองเลยนะครับผมนี่มาเลย นี่นะครับก็เมื่อตะไบเทียบนะครับเมื่อตะไบเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะเห็นไหมนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับนี่นะเข้าสนิทเลยนะครับนี่ รับได้ดีมากเลยนะครับโอเคนี่ลองนะครับ ลองขันดูท่านผู้ชม นี่เห็นไหม นี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับดีมากเลย ครับ ก็โอเค ลองขันดูนะครับ มันจะต่างกับเมื่อกี้เลยนะครับเนี่ยมันจะสนิทเลยนี่เดี๋ยวผมจะเอาสายมาลองนะครับ นี่ ต่อนะครับ นี่ ปึ๊บ ก็ขันน็อตเลยนะครับใช้ประแจเบอร์8นะครับผม นี่ ก็ขันน็อตทั้งสองตัวเลยนะครับให้เท่ากัน นะครับ ปึ๊บ โอเค นั่นแล้วนะครับโอเคนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะไม่มีโอกาสหลุดนะครับท่านผู้ชม นี่นะมันจะไม่มีโอกาสหลุดเลยเพราะว่าตรงนี้มันมีบล็อกไว้เลยนะครับฝั่งเนี้ยแคมตรงนี้นะมันจะบล็อก ทั้งสองฝั่งไว้เลยนะครับ จะแน่นกว่านะครับ แน่นกว่าแคมแบบนี้นั่นเองนี่นะครับผมก็ เราไปใช้ได้นะครับโอเคนะและอีกอย่างท่านที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม บางคนอาจจะลืมนะครับนี่ บางคนอาจจะลืมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ไอ ตรงนี้นะครับแท่งกาวเนี่ยเขาจะมีถ้าซื้อตามห้างเนี่ยบางทีเขาจะมีบาร์โค้ดนะครับท่านผู้ชม เราจะเอาแคมมาหนีบตรงนี้นะครับไม่ได้นะครับนี่นะต้องขูดออกด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ถ้ามาหนีบตรงนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์นะครับนี่เราต้องขูดออกอย่างนี้เลยนี่นะตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ ถ้ามา เอาแคมมารัดต่อจ้ำตรงนี้นะคือเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ลงนะครับผมไม่ลงกาวนะครับผมนี่ เพราะตัวนี้มัน เป็นสติกเกอร์กระดาษพลาสติกนะครับเป็นสนวนนั่นเอง ต้องขูดออกแบบนี้เลยนะครับนี่นะโอเค เห็นไหมก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับแคมป์แบบนี้ เดี๋ยว ไปดูวิธีการนะครับติดตั้งจริงเลยครับตอกหลักกาวนะครับตอกหลักดินนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาหาพื้นที่ในการ ตอกสายดินก่อนนะครับว่าตรงไหนเหมาะสมที่สุดซึ่งปัจจุบันนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมอย่างบ้านหลังนี้ นะครับตรงนี้ขอบด้านข้างนี่มันจะเป็นถนนนะครับแล้วก็เทปูนทับนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ปูนนี้ตรงนี้น่าจะหนาพอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะลงไม่ได้แล้วนะครับผม ก็ต้องไปดูนะครับ ข้างบ้านฝั่งนี้บ้างนะครับโอเค ปึ๊บ ขอบด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็ได้สอบถามทางเจ้าของบ้านว่าตรงนี้นะครับก็เทปูนชั้นเดียวนะครับไม่หนามากไม่เหมือนกับฝั่งโน้นนะครับตรงโน้นคงจะเจาะลึกนะครับปูนนะครับผมโอเคแต่ตรงนี้นะครับน่าจะเจาะได้อยู่ก็คงประมาณนี้นะครับด้านนี้เลยก็คงจะประมาณนี้นะครับนี่ ก็อาจจะถ้าเจาะใกล้ตรงนี้นะมันอาจจะโดนคานนะครับนี่นะเราก็ไม่รู้นะว่า ด้านล่างเป็นยังไงนะครับก็จะห่างจาก ผนังบ้านมาประมาณสักนี้นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นั่นเองโอเคจะเริ่มตรงนี้เลย ลองดูก่อนนะครับผม นี่ เมื่อกี้นะครับมันทะลุแล้วนะครับก็ประมาณนี้หนาอยู่นะครับผมปูน
นี่นะครับต้องเปลี่ยนเป็นหัวสกัดแล้วนะนี่ดูนี่นะครับ นะหัวสกัดละ นี่เปลี่ยนเป็น โหมดสกัดนะครับผมนี่นะ นี่ท่านผู้ชม ขุดเจาะทะลุแล้วนะครับนี่นะ เจอแล้วนะครับทะลุปูแล้วอันนี้ก็โอเคละง่ายละ วิธีการต่อนะครับผม ต้องตอกลึกลงไปนะครับ 2.4 เมตรนะครับผม ซึ่งตรงนี้ นะครับต้องหัวของแท่งกราวนะครับจะต้อง ลึกลงไปอีก30 เซนนะครับ นี่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทราย ที่เทพื้นไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็หวังว่านะครับตอกลงไปนะคงไม่เจอหินหรือว่าเจอ ไอ้ คานเรืออะไรนะครับโอเค นี่ ก็น่าจะได้แล้วนะ นี่ ครับผม ตรงนี้นะครับเมื่อเราทำการเจาะนี่เห็นไหมครับผมทำรูทำไมต้องทำรูขนาดใหญ่ก็เพราะว่าเอาเวลาเราใช้มือเนี่ยขันน็อตนะครับนี่นะเราต้องขันข้างล่างนะเพราะว่าตรงเนี้ยหัวแท่งกราวจะต้อง อยู่ข้างล่างไปอีก30เซนนั่นเองนะครับโอเคก็นี่เอาแท่งกราวนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ ตรงนี้มันอ่อนอยู่ก็ กะให้มัน ประมาณนี้นะครับนี่ ผมก็ จะเอาชิดข้างหน่อยนะครับเผื่อมือเรานะครับเนี่ยมือเราจะได้ขันลงไปได้ง่ายนะครับโอเค ประมาณนี้ นี่นะครับ โอเคมาตอกด้านบนกันเลยครับ ก็แท่งกราวนะครับ 2.4 เมตรก็จะประมาณนี้นะครับก็ต้องขึ้นบันไดนั่นเองครับถึงจะถึงตอกได้นะครับผมโอเคก็เริ่มทำการตอกเลยนะครับตรงนี้เราก็นะครับเอาหลักดินเนี่ยปักลงไปใน หลุมที่เราขุดไว้นะครับตรงนี้ก็ตอกเลยนะ มันก็อ่อนอยู่นะครับ ถือว่าตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่แข็งมากนะครับผมนี่นะ อาจจะ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมเกือบแล้วนะครับ
ครับผมก็แคมตรงนี้นะเมื่อกี้ผมลืมนั่นเองก็เอาแคมออกก่อนนะครับผม ลืมนะครับมันจะได้ไม่ขวางนะครับผมโอเคขันแคมออกก่อน ใส่ทีหลังนะครับ นี่ โอเค ปึ๊บ ก็ตอกเลยนะครับผม ต่อเลยนะครับ เอาให้สุดลงไปข้างล่างเลยนะครับ นี่เริ่มแข็งแล้ว ถ้าตรงนี้เริ่มแข็งแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ บางคนอาจจะถามว่าถ้าเกิดว่า เราตอกเนี่ยตอกยังไงก็ไม่ลงนะมันมีวิธีทุ่นแรงยังไงโดยไม่ใช้ค้อนนะครับผมก็มีวิธีนึงอันนี้คือ ถือว่าดินอ่อนนะครับข้างล่างนี่ตอกได้สุดเลยนะแต่ว่าผมจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งถ้าสมมุติว่ามันดินมันแข็งมากๆนะท่านผู้ชมใช้สว่านนะครับผมนี่ ถ้าเป็นสว่านโรตารี่นะครับผม ปึ๊บ ใช้สว่านทุ่นแรงนะครับสำหรับดินแข็งแข็งนะครับท่านผู้ชมนี่ปึ๊บ สวมเข้าไปเลย นี่นะครับ ปรับไปที่โหมดไอสกัดนะครับค้อนเนี่ย นะครับ ลองเลยนะครับดูนะ ท่านผู้ชมมันจะทุ่นแรงเราได้นะครับเนี่ยนะ ลงนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงได้เลยนี่เห็นไหม
โอเคนะครับเราตอกประมาณนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้มันขันสายไฟได้ง่ายนะครับนี่ ให้ประมาณนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวขันสายปุ๊บแล้วก็อาจจะใช้สกัดนะครับนี่ตอกส่งลงไปอีกนะครับให้ลงไปลึกอีกนะครับผมโอเคครับผมก็ตรงนี้นะได้ทำการเดินสายดินมาแล้วนะครับผมนี่นะ เดินลงในท่อสีเหลืองนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ ตอกนะครับต่อสายดินจ้ำสายดินเนี่ยเข้ากับแท่งกราวเลยนั่นเองมาเลยครับ ก็ปอกสายตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะ ปอกสายทองแดงเลยนะครับ เราก็เอาแคมใส่ไปเลยนะครับ ไอ้แคมตรงนี้นะครับผม ตอนที่เราตอกมัน ไอ้ตรงหัวแท่งกราวนะมันจะเยินนะครับให้ใช้ตะไบนะครับ ขัดด้วย เพื่อให้เข้าง่ายนั่นเอง โอเค นี่ก็ เห็นไหม ก็ทิ้งหัวไปประมาณนี้นะครับผมนี่ สายตรงนี้ผมพับนะครับเนี่ยนะ ผมพับครึ่งนะครับผมเพื่อ เพิ่มพื้นที่ในการบีบอัดนะครับผมนี่แบบนี้เลย นะ นะครับ นี่ไหม โอเคนี่ ปึ๊บ ใช้ประแจนะครับประแจเบอร์ 10นะครับผม ขันเข้าไปนี่ถ้าเอาลงลึกนะครับหลุมมันจะต้องกว้างไม่งั้นเราจะขันสายไฟไม่ได้ ขันน็อตไม่ได้นั่นเอง ก็น่าจะโอเคนะครับ แน่นมากเลยนะครับนี่ ก็เอาให้แน่นแบบ แน่นก็โอเคแล้วนะครับแน่น อัดเกินไปก็ทำแคมอาจจะแตกได้
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็เดี๋ยวเราก็ ตอกแท่งกราวลงไปอีกนะครับนี่นะ นี่นะครับก็ใช้สกัดนะครับตอกลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปอีกนะครับนี่นะเอาให้ จนแบบนี่เลยครับ ก็ไปลึกๆเลยครับผม นี่ โอเค นี่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมเนี่ยนะ ตอกลงไปลึกเลยนะครับนี่นะ นี่ แล้วก็จัดสายนะครับผม ย้ำอีกทีนึง กัน นี่ เห็นไหม เราตอกขันแน่นไปแล้วนะครับจะย้ำอีกทีก็ ไม่ได้แล้วเนี่ย ป้องกัน โอเค เรียบร้อยนะครับผมนี่ ตามมาตรฐานเลยนะครับผม ต้องฝังลงไปลึกนะครับอีก30 เซนโอเค นี่ก็ได้ละ ก็เดี๋ยวเราก็แค่ตรงนี้นะครับหลุมตรงนี้ก็เอาดินกลบเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะบกปูนทับไปเลยนี่ เรียบร้อยนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับการติดตั้งสายดินนะครับตรงนี้ก็เป็นการติดตั้งใช้งานจริงเลยก็อยากจะแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นแนวทางเกร็ดความรู้ต่างๆให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็ตรงนี้หากผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับก็ ตรงนี้ก็หากใครมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถามนะครับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับผมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ